กลับมาอีกครั้งครับกับการ เรียนรู้ Excel วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการทำ ตารางแผนงาน อย่าง อันนี้นะเป็นตัวอย่าง แผนงานตัวเนี้ย ในตัวอย่างนี้มันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกมีวันที่เริ่มวันที่จบ ดูการทำงานของมันนะ เปอร์เซ็นต์เนี่ยสมมุติเราไปตรวจงานมาแล้วโอเคทำงานผ่านครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราใส่ จะขึ้น วันที่เริ่ม สมมุติเราเริ่มงานวันที่หนึ่ง ปฏิทินตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามเห็นไหมฮะ แล้วก็จะมีบอก วันทั้งหมดที่ทำ วันสุดท้ายสมมุติเราเปลี่ยนตัวนี้ เปลี่ยนตัวนี้เป็น ทำงานสองวัน ทำงานสองวันเปอร์เซ็นต์สมมุติได้ห้าเปอร์เซ็นต์ อุ้ย ผิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถามว่าเนี่ยไอการสร้างให้มันมีการ active ลักษณะอย่างเงี้ยทำไง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะฮะ เริ่มต้นเลยนะผมเปิด new file ขึ้นมาทำใหม่เลยนะ ต้นก็ผมขออนุญาตใช้เป็นภาษาไทยเลยแล้วกันนะฮะ เปิดมาดูสองอันมันมีหัวข้ออะไรบ้าง นี่ของใหม่ที่เราจะทำนะ ผมขออนุญาตใช้เป็นชื่อเป็นภาษาไทยนะฮะ ชื่อโครงการ ชื่อผู้จัดการโครงการ เวลาเราทำงานสิ่งที่เราจะต้องกรอกเนี่ยก็คือวันที่เริ่มต้น ของแต่ละวัน งานของแต่ละชนิดว่าเราจะใช้เวลาทำกี่วัน ส่วนนี้จะเป็นความคืบหน้าเวลาเราเดินไปตรวจงานนะผมจะ สมมุติแล้วกันนะ การใส่วันที่ใน Excel เนี่ยต้องใส่เป็นคริสตศักราชเท่านั้นนะครับ ใส่เป็นพุทธศักราชไม่ได้ ไม่นั้นคอมพิวเตอร์จะไม่รู้จัก ผมจะให้มันเริ่มเป็นวันนี้ละกัน วันที่หนึ่ง ของเดือนกรกฎาคม ศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สองศูนย์ ส่วนวันที่จบเราจะใส่เป็นสูตรนะครับ ก็คือเอาวันนี้ บวกกับวันนี้ มันทำตรงนี้ก่อน แล้วค่อยลบออกหนึ่ง เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยน format นิดนึงนะ format เปลี่ยน format ให้มันเป็นรูปของ จะได้ดูง่ายๆ ทำสองวัน ทำหนึ่งวัน ก็จบวันที่หนึ่ง ทำสามวันก็จบวันที่สามอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นเวลาเรากรอกข้อมูลเนี่ย เราจะใส่แค่สองช่องเท่านี้ ช่องระยะเวลากับวันที่เริ่มเท่านั้นนะครับ ผมกำหนดไปมั่วๆแล้วกันนะ งานที่ งานที่สองผมจะเริ่มวันที่สี่ ไปเดือนก่อนตามด้วยวันที่ อันนี้ทำสัก สองวัน อันนี้ทำสามวัน อันนี้ทำห้าวัน อันนี้ทำหนึ่งวัน สมมุติละกัน นี่สูตรแล้วก็ใส่ลงมา ถ้าสี่ทำสองวันก็สี่ห้าสองวัน อันนี้ทำวันไหนดี นี่ผมทำวันที่หกแล้วกัน ศูนย์เจ็ด วันที่หก หก หก เจ็ด แปด นะก็สามวัน หลังจากนั้นอันนี้ก็ทำวันเดียวกันวันที่แปดเลย ศูนย์เจ็ด เดือนเจ็ด วันที่แปด สองศูนย์สองศูนย์ ก็จะไปจบวันที่สิบสอง อันนี้ทำศูนย์เจ็ด วันที่สิบสาม สองศูนย์สองศูนย์ ก็จะไปจบวันที่สิบสาม เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเริ่มจากวันที่หนึ่งงานเราก็จะไปจบวันที่สิบสาม ทีนี้วันที่เริ่มเราก็ใช้สูตรนี้ครับ วันที่มีค่าน้อยที่สุดเนี่ย วันที่มีค่าน้อยที่สุด ดับเบิลคลิก เลือก area ตัวนี้นะ enter มันก็จะไปเลือกวันที่น้อยที่สุด วันสุดท้าย ใช้สูตรนี้ครับ max ดับเบิลคลิก max เลือกพื้นที่ของวันนี้ enter แล้ววันนี้ล่ะ รวมจำนวนวันทั้งหมดก็ต้องมาจาก วันที่สิ้นสุด ลบด้วยวันที่เริ่ม สิบสามวัน หนึ่งถึงสิบสามก็ต้องบวกอีกหนึ่งนะ บวกไปอีกหนึ่ง อะไรผิดออก ทีนี้มาทำต่อเป็น วันที่ในปฏิทินนะ วันนี้เราก็จะใช้วันที่เริ่มจากวันนี้ครับผม ส่วนอันนี้ เราจะเปลี่ยน format นิดนึง เราต้องการให้มันโชว์แต่เป็นตัวเลข ใส่ custom แล้วเปลี่ยนอันนี้เป็น D สองตัวนะครับ โชว์เฉพาะตัวเลขให้เป็น D สองตัว ส่วนอันนี้ก็คือ ช่องนี้แหละ แต่ว่าเราจะ ให้มันโชว์เป็นวัน โชว์เป็นวันนี่จะใช้ D สามตัวครับ ตกลง วันวันถัดไปเราก็จะใช้ช่องนี้ บวกไปหนึ่ง เราลากไปเลยฮะ ลากอันนี้นะไปสิบสามวัน พอเราจบวันที่สิบสามนี่นะ อันนี้เกิดแล้วลบขึ้นไปสิบสี่ สิบห้า ส่วนอันนี้ก็ลากมาเลยครับ ก็จัดช่องให้สวยงามให้เล็กๆหน่อย เราได้ละสามวันอย่างนี้นะฮะ ครับ ทีนี้มาต่อเราจะทำแถบ แถบสี ของระหว่างวันที่เริ่มและวันที่จบให้มันเป็นแถบสีนะ แล้วก็มาที่ช่องแรกก่อนนี้เลย แล้วเข้าไปที่คำนี้ครับ condition อยู่ในหัวข้อ home นะ condition formatting เลือก new rule กดใหม่ แล้วเลือกอันนี้ครับ use a format to determine which cell to format แล้วในช่องนี้ครับ เราใส่สูตรว่างี้ and ไปกดที่ ตัวนี้ครับ แต่ตัวเนี้ยเราจะล็อกแถวไว้นะ ล็อกแถวเนี่ยกลับมากดที่ตัวนี้นะ กด เอฟ สี่ หนึ่งครั้ง ล็อกแถวแต่ไม่ล็อกคอลัมน์นะฮะ บอกว่ามากกว่าหรือเท่ากับ แล้วก็มากดที่ช่องนี้ วันที่เริ่ม แล้วกลับมากดที่ช่องนี้กด เอฟ สี่ สองครั้งนะ เอฟ สี่ สองครั้ง ล็อกคอลัมน์แต่ไม่ล็อกแถว แล้วต่อด้วยเครื่องหมายคั่น กลับไปที่ตัวเดิม G หก กด เอฟ สี่ หนึ่งครั้ง แล้วใส่เครื่องหมาย น้อยกว่าหรือเท่ากับ มาที่วันจบ กด เอฟ สี่ สองครั้ง ครั้งนะ แล้วเลือก format เป็น fill นะนี้ตัวนี้นะ เติมสี เราอยากจะได้สีอะไรก็เลือกเอาเลยผมเอาสีฟ้าอ่อน แล้วกดโอเค ปั๊บ กดโอเคอีกครั้ง ปั๊บ หลังจากนั้นเรา copy มาเลยครับ ลากแถวมาทางนี้ จนถึงวันสิ้นสุดของเรา เราลากลง อ่า Excel ก็จะใส่เป็นแถบสีของวันที่เริ่มกับวันที่จบให้เรา วันนี้เราเริ่มสี่จบห้า อันนี้เริ่มแปดจบสิบสอง นะ ตัวต่อไป เราจะมาใส่ โปรเกรสความคืบหน้าตัวนี้นะ บางบางคนอาจจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะ แต่ผมว่าทำไว้มันก็เข้าท่าดี สมมุติเราไปตรวจงานมาแล้วก็กลับมากรอกว่า เออ ตอนนี้งานมันได้กี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี้ย ก็ใส่ไปหน่อยผมใส่สมมติไปแล้วกัน สมมติว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ กำหนดแถบมันหน่อย ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเพื่อนๆ เรามา แก้ format ตรงนี้นิดนึงนะ เลือก select sheet delete ดู ตัวนี้ผมจะกำหนดให้มัน เป็น number นะ เพราะเดี๋ยวเราจะมีสูตรกำกับด้วย ตัวนี้จะให้เป็นหนึ่ง แล้วสังเกตตัวนี้นะฮะ ให้มันมาชิดทางซ้าย โอเค apply ผมลองเปลี่ยนเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมตินะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปก่อน เซฟเก็บไว้หน่อยนะครับ อ่าเราได้แล้วตัวเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมาเราจะมาทำ แถบบาร์ของเปอร์เซ็นต์ความคืบหน้าอย่างนี้นะฮะ ให้มันมาโผล่ที่ปฏิทินด้วย อย่างเช่นถ้าเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแถบในปฏิทินเนี่ย มันจะเป็นแถบยังไง เราเลือกที่ช่องนี้นะ กดเข้าไปนี่นะครับ New Rule เลือก ใส่สูตรนะ and เป็นวันนี้ กด เอฟ สี่ เอฟ สี่ หนึ่งครั้ง แล้วใส่เครื่องหมาย มากกว่าหรือเท่ากับ วันที่เริ่มกด เอฟ สี่ สองครั้ง เอฟ สี่ สองครั้งนะ ใส่เครื่องหมายนี่ไปนี่กด เอฟ สี่ หนึ่งครั้ง ใส่เครื่องหมาย มากกว่าหรือเท่ากับ วันที่เริ่มอีกครั้งหนึ่ง เอฟ สี่ สองครั้ง สี่สองครั้งนะ เสร็จแล้ว ตามด้วยเครื่องหมายบวก วงเล็บเปิด มาที่เปอร์เซ็นต์ช่องนี้นะ กด เอฟ สี่ สองครั้ง แล้วกดเครื่องหมายคูณ ใส่วงเล็บเปิดอีกตัวหนึ่ง ไปที่วันที่จบ กด เอฟ สี่ สองครั้ง ก็ลบวันที่เริ่มวันนี้นะ กด เอฟ สี่ สองครั้ง แล้วใส่บวกหนึ่ง วงเล็บปิด วงเล็บปิดอีกชั้นหนึ่ง ใส่ลบหนึ่ง วงเล็บปิด format เป็นยังไง format ก็ให้เป็นสีน้ำเงินเข้มอย่างนี้ครับ ตกลง ตกลง ผมลองดูนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขยายมาหน่อย เสร็จแล้วผม copy นะฮะ copy มา copy มา ผมลองเปลี่ยนเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เปลี่ยนเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบล่ะ ห้าสิบ ถ้าร้อยล่ะ ถ้าเก้าสิบล่ะ ห้าสิบ ครับ หลังจากนั้นก็ทำอะไรต่อ ทีนี้เราก็เดี๋ยวผมกดตัวนี้มาหน่อยนะฮะ เราก็มาใส่ตัวนี้ฮะ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะกำหนดให้ว่าถ้าในปฏิทินเนี่ยเป็นวันอาทิตย์เนี่ย ให้ฟอนต์มันเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยนะฮะ มันจะได้รู้ว่าวันไหนเป็นอาทิตย์ เป็นวันอาทิตย์ เราก็จะมากำหนดตรงนี้ครับผม กลับมาที่ชีตของเราเนี่ย กำหนดตัวนี้เริ่มตัวแรกนะ formatting new rule มาที่นี่ครับ ถ้าเซลล์ช่องนี้ เซลล์ช่องนี้เนี่ยมีค่าเท่ากับนี่เท่ากับ sun ตัวพิมพ์ใหญ่นะ ก็จะต้องเป็นวันอาทิตย์ format ให้เป็นตัวหนังสือ ตัวหนังสือตัวพิมพ์หนา แล้วก็เปลี่ยนสีให้เป็นสีเหลือง อ่า อย่างนี้เป็นต้น ตัวนี้ก่อน ตัวพิมพ์หนาสีเหลือง กดโอเค ทีนี้ไม่ ทีนี้ที่มัน เราเรา copy นะ มันไม่เป็น เราอาจจะต้องเปลี่ยน format ตรงนี้นะฮะ ให้ตัวนี้เนี่ยเป็น text ก่อน dot d d d สามตัว เราลองลากไปดู อ่า มันต้องกำหนดให้เป็น text ก่อนนะ มันจึงจะเข้าเงื่อนไขตามนี้ แบบนี้นะครับ เป็นต้นนะ ต่อไปผมก็จะทำตัวนี้ครับผม เส้นลายของวันณปัจจุบันในปฏิทินเนี่ย ถ้าเกิดว่าวันไหนในปฏิทินตรงกับวันณปัจจุบันเนี่ย ผมจะให้มีเส้นสีแดงเงี้ย เราจะได้รู้ว่า อ่า ณ วันนี้คือวันนี้นะ เรามาลงมือทำกันนะ ผมก็จะเลือกพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็เข้าไป condition new rule นะฮะ กดใหม่ ผมบอกว่าถ้าสูตรเท่ากับถ้าวันนี้นะเราจะล็อกในแถวนะ คอลัมน์ไม่ล็อกนะ เท่ากับ today วงเล็บปิดวงเล็บเปิด เราเปลี่ยน format ให้เป็น border นะ ช่อง border นะครับ เป็นสี สีแดง ให้มีเส้น กดตกลง ปุ๊บ กดตกลง แต่ทีนี้พอดีวันนี้ที่ผมทำเนี่ย มันเป็นวันที่สิบเก้าแล้ว แต่วันนี้มันยังเป็นวันที่แค่วันที่สิบสาม จะลากไปก่อน ให้มัน อ่ะ ย่อมาหน่อย มันเท่ากัน แต่มันยังไม่ใส่ เพราะว่าพื้นที่มันยังไม่ครอบคลุม เมื่อกี้เราเลือกพื้นที่แค่ตรงนี้นะ ผมจะต้องเปลี่ยนมาให้มันจนถึงเส้นพื้นที่ตรงนี้ ก็เข้าไปที่ manage rule นะฮะ เลือกที่ชีตอันนี้ ที่เราทำงานอยู่ กดตัวนี้ เมื่อกี้เราสร้างตัว today เนี่ย แก้ไขกฎนะ อ่ะ แค่เปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ครับผม เปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ จาก จี สิบสอง เนี่ยให้เป็น Z Z สิบสอง ซะ กดตกลง เห็นไหมครับ มันก็จะมาไฮไลท์ ณ วัน ณ ปัจจุบันละ ไฮไลท์ ณ ปัจจุบันละ ก็คิดว่าคงหมดเท่านี้นะฮะ ทั้งหมดที่จะเหมือนลักษณะอย่างเงี้ย ทีนี้ก็เหลือใส่ตารางเข้าไป ใส่เส้นตารางนะ เออตรงนี้ทุกคนก็น่าจะทำเป็นกันแล้วนะฮะ การใส่เส้นตารางพวกนี้ เส้นตารางไป กด preview ในการปริ้นดู เรากด Ctrl P นะ เลือกกระดาษให้มันเป็นแนวนอน เอ่อ set format ตรงนี้หน่อย ที่มันมากไปเราก็อาจจะเหลือแค่ ศูนย์จุดสี่ ก็พอนะ บนล่างซ้ายขวา ศูนย์จุดสี่ หน้าหลัง อย่างเงี้ย ก็สูตรหลักๆก็จะหมดแค่นี้ละที่เหลือคุณก็อยากจะเพิ่มเติมอะไรก็ไปปรับปรุงนะฮะ ก็เป็นแนวทางนะครับ ผมผมลองเปลี่ยนเป็นวันที่สองวันทำงานสองวัน นี่เปลี่ยนเป็นทำงานสามวัน ห้าวัน อะไรอย่างเงี้ยนะ ห้าวัน เปลี่ยนห้าวันนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสิบสี่แล้วผมเปลี่ยนเป็นสิบวัน จบสิบเก้ากลับมาอีกนิดนึงนะฮะเมื่อกี้สังเกตไหมครับพอผมขยายวันที่เนี่ยเปลี่ยนวันนี้เป็นวันที่ห้า มันจบวันที่สิบสี่ไอ้ตัวนี้มันไม่ขยายตาม เพราะว่า เรามีการขยายพื้นที่เพิ่มเข้าไปนะ วิธีการที่เราจะต้องแก้ไขก็คือเข้าไปตรงนี้ manage rule เนี่ย เลือก sheet เลือกพื้นที่ตรงนี้ฮะ ให้มันขยายตามไปด้วยตามที่เราขยายออกไป เราขยายไปถึง เอ เอ นะแล้วก็บอก เอ เอ ไอ้บาร์นี่สี่เราไม่แก้ไขนะเรา แก้แต่ว่า ส่วนที่มัน ขยายตามเท่านั้นนะ แต่ถ้าเป็น เอ เอ นะไม่ใช่ Z กดตกลง นะพอเราเปลี่ยนแล้วมันก็จะ ตามมาสมมติไปหกวัน ไปห้าวัน นะ ก็เดี๋ยวผมจะแนบไฟล์นี้ไว้ที่ด้านล่างของคลิปนะฮะ ก็โหลดเอาไปศึกษากันได้ ขอบคุณที่รับชมครับผม